อ่ะ ไอ วิดีโอจ้า วิดีโอ
หนาวมากเลย ติดลบแปด
โอ้ ไอไอใช่กับมึงดิ ไอไอ <laughs> ไอใช่กับมึง อ่ะ
ตลาดเมียงดง โอ้ย คนเกาหลีน่ารักมาก
น่ารักเปล่า
น่ารัก
หาเสื้อหนาวยังหาไม่ได้เลย ไปไหนแล้วอ่ะ
นี่นี่
นี่เหรอเสื้อหนาว
แต่ซ้ำ
กลัวกร้องเว้ยคนนี้